ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับมา เก็บปุ๋ยนะครับปุ๋ยธรรมชาตินะครับจาก อ่าต้นเอียงกับต้นสำสาบานเฮานะครับ เห็นว่า นะครับ ภาษากลางเขาเรียกต้นกามปูนะครับ มีต้นเดียวนะครับ อันนี้บ่ได้เก็บมา หลายปีแล้วนะครับ เป็น บ่แม่นเป็น สิบปีนะนะครับ มันจะฝังอยู่ในนี่นะครับ ในดิน นะครับก็เลยมื้อนี้มากวาด มากวาดเก็บนะครับ เก็บเสร็จเนี่ยเราก็จะเอาไปไปหมักนะไปหมักกับ อันนี้ อันนี้กวาดมาแล้วกรอกแล้วสามถุงนะครับ กรอกเอาว่าหลายครับมื้อนี้นะครับ เอาไป เพื่อนยังก่อน เอาไปหมักนะครับหมักกับไอ้แกบดำ นะครับหมักกับแกบดำแล้วก็ ราด อ่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่ เขาผลิตเองนะครับ อ่าหมักจากป่านะครับเดี๋ยวตอนเฮ็ดเขาจะไปเบิ่งอีกนะครับแต่ตอนนี้เก็บปุ๋ยก่อนนะครับ บางคนก็ เคยซื้ออย่างเดียวนะครับ แต่นี่อยู่นี่อยู่บ้านนี้นะครับมีต้นมันนะครับต้นใหญ่มากนะครับ เป็น สิบปี ต้นนี้เป็นเกิดมาเห็นเลยมันวะ นะครับ คนไทยวิดีโอบอกว่าเกิดมาเห็นแล้วต้นนี้ว่าต่ำกว่า สามสิบปีนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ว่างๆก็เลยมากวาดนะวัน วันหยุดนะครับ มากวาด เดี๋ยว ห้องกวาดเสร็จเดี๋ยวจะขนขึ้นรถนะครับ เดี๋ยว บอกเที่ยวถุงปุ๋ยกันนะครับ ไปใกล้กัน เอาทั้งใบทั้งกลางนะครับนี่ นี่ครับ พวกไม้พวกหยังก็นี่เอาหมด นะครับ เอาไปหมักเดี๋ยวก็เป็นปุ๋ยน้ำกันนะครับ ก็ต้อง ก็ต้องคัดออกหลายนะ ตัวใดเพราะใส่ได้เขาก็เอานะครับ ครับหลังจากไปขนปุ๋ยมานะครับ ไปขนใบไม้มาแล้วนะครับโอ้เหี่ยเขาตา นะครับ เมื่อนั้นพาไปขนใบ <coughs> ก้ามปูนะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งกับใบไผ่นะครับตอนเป็นคนใบไผ่บริไผ่ให้เบิ่งนะครับ ตัวนี้เขาจะนะครับวิธีการเฮ็ดปุ๋ยแบบ คนขี้ข้านนะครับ คนขี้ข้าน <laughs> บ่มักนะครับบ่มักคือเอาใบใหม่เนี่ยลงไว้ในหลุมแล้วก็เอาขี้วัวเนี่ยขี้วัวแต่ขี้วัวนี่แช่น้ำเป็น สองสาม เดือนแล้วนะครับแช่ในตัวนี้ไว้นะครับ แช่น้ำไว้แล้วก็เวียนน้ำเติมน้ำตลอดนะครับ สองสาม เดือนแล้ว นะเพื่อลด ลดความร้อนนะ ของขี้วัวนะเขาก็จะเอาใบใหม่ลงนะครับเขาไปหาใบใหม่มาได้แล้วเอาใบใหม่ลง นะครับ อันนี้เหลือใบไผ่นะครับใบกามปูก็เหลืออยู่แต่เก็บใบเฮ็ดปุ๋ยหมักอีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้เหลือใบไผ่ใบไผ่นี่ป่าไผ่นะ ป่าไผ่อยู่บ้านนะครับ พอได้ป่าไผ่เราเขาก็ กวาดใบใหม่มาลงนะครับเขาก็เคลียร์ ยัดไว้นะครับ ยัดไว้จักมือค่อย เขาตอนนี้เขาบ่ทันได้ปลูกนะครับเขาเตรียมหลุมใหม่ก่อนนะครับ ถามว่าเฮ็ดหลุมใหญ่ก็นี่ดีวะดีนะครับแต่ เขาเนี่ยจะเอาใบใหม่มาถมถมตรงนี้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าใบไผ่มันร่วงหลายนะครับกามปูก็จะเอามาลงไว้เรื่อยๆนะครับ เกิดเป็นปุ๋ยหนาดินไปน้ำนะปรับปรุงดินไปพร้อม อันนี้เขาเฮ็ดไว้แล้วก็ไปตักปุ๋ยปุ๋ยคอกนะครับ เมื่อคืนฝนตก นะครับเอาตากฝนไว้ นะครับนี่นะ โป๊ะหนาไว้ ไปอย่างที่นะครับมันอีก <laughs> นะมันมีกลิ่นนะมีกลิ่นอยู่แต่บ่แรงนะครับ กลิ่นน้อยหนึ่งนะครับขี้งัว คันบ่มีไก่ไว้จังซี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวฝนตกมาน้ำถูกน้ำถูกนี่ประมาณเดือนสองเดือนนี่ก็ ใส่แล้วอันนี้ผมที่ผมไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเพราะจะต้นไม้มามาปลูกนะครับ ถ้าว่ามันดีกว่าเขาบ่ใส่ว่ามันดีกว่านะครับดีกว่าเขาใส่ขี้งัวสดบ่มันก็ สำหรับบาง พืชบางชนิดนะตายนะสะเดาอย่างเงี้ยตาย เอาขี้งัวร่องนะตายผมปลูกมาแล้วตายนะสดๆต้นสดๆได้ตายนะ เราต้องเบิ่งว่าพืชใดมันมัก แบบมักหรือแบบใส่สดได้เลยนะแต่มักดีที่สุดนะอันนี้ เขาต้องเอาดินกบบางๆไว้นะเพราะว่าอยู่นี่ไก่นะไก่มันหลาย นะครับ ปลูกไว้ประมาณนี้นะครับ ไว้ใกล้เคียนะครับ อันนี้คือเหตุการณ์ลอง ก้นหลุมปลูกแบบ คนขี้คร้านนะครับ แต่มันก็ได้ผลว่ามันก็เฮ็ดให้ดิน ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ ก็ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ มันบ่หลายนะทีบ่หลายประมาณ งานกว่าๆเนี่ยหรือสองงานประมาณนั้นนะครับ เฉพาะฝั่งนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าปลูกเมื่อเมื่อนั้นก็ผ่านการ อ่า กับวิธีการเฮ็ดหลุมด้วยกันนะก็มีพวกอ่า เกาลัดนะครับ เกาลัดไทยแล้วก็ มีละมุดนะครับ มีละมุดมีขนุนนะครับละมุดก็สวยมาเลกับอ่า อิหยังก่อ ของเวียดนาม <laughs> จำชื่อบ่ได้นะครับติดป้ายไว้อยู่นะครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง นะครับ แล้วก็ ขนุนในแดงสุริยะนะครับ ปลูกไว้กินนะ โอเคครับ เดี๋ยวเขาพันจักเดือนหนึ่งเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งว่าต้นไม้ที่ปลูกโดยการวิธีเฮ็ดหลุมแบบนี้มันจะมีการแตกใบมีการเจริญเติบโตต่อไปบ่ นะครับสำหรับการเฮ็ดปุ๋ยปลูกต้นไม้ง่ายๆนะครับก็ประมาณนี้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สำหรับนี้ก่อนครับบ๊ายบาย